ครับสวัสดีครับวันนี้พบกันเช่นเคยนะครับกับศาสตร์นะครับของการพยากรณ์นะครับวันนี้จะพาทุกท่านมาดู ลักษณะนะครับการพยากรณ์นะครับตามหลักโหราศาสตร์โบราณนะครับแล้วก็หัตถลักษณ์หัตถศาสตร์นี่แหละ เกี่ยวกับการพยากรณ์สัญลักษณ์ที่ลายมือนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีเส้นนะครับที่มาให้ทุกท่านดู เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นวาสนานะครับเส้นวาสนาก็จะมี2นัยยะนะครับนัยยะแรกเนี่ยก็จะเกิดจากเส้นชีวิตนี่แหละนะครับขึ้นไป เส้นวาสนานะครับที่ขึ้นจากเส้นชีวิตขึ้นไปเนี่ยตามตำรับตำรานะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ความสำเร็จทุกอย่างนะครับหรือ วาสนาบารมีเนี่ยขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเองนะครับทีนี้จะไล่ดูยังไงเขาบอกว่าตามตำรานะครับ ในส่วนของตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดเนี่ย70 ปีนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับของเส้นชีวิต 35นะครับอันนี้ก็อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่ง ทีนี้นะครับความสำเร็จนะครับเกิดจากเส้นชีวิตเนี่ยวิ่งขึ้นไปเนี่ยตามตำรับตำรานะครับเขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับความสำเร็จนะครับหรือวาสนาเราเนี่ยเกิดจากการกระทำของเรานะครับช่วงอายุ35นะครับอันนี้ก็จะวิ่งขึ้นไปตัด เส้นสมองนะครับแล้วก็วิ่งขึ้นไปตัดในส่วนของเส้นใจหรือเส้นจิตใจแล้วก็ไปโผล่ตรงบริเวณเนินเสา อันนี้ก็คือเส้นวาสนา2นะครับ ส่วนเส้นวาสนา1นะครับก็จะขึ้นนะครับบนเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับอันนี้ก็อยู่ตรงบริเวณนะครับใต้นิ้วกลางนั่นแหละหรือเนินเสานะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของลักษณะนะครับ อันนี้ก็คือ อายุ55ขึ้นไปนะครับก็จะสำเร็จ แต่ทีนี้มาดูลักษณะนะครับเส้นหลักของเราก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิตเส้นสมองหรือเส้นใจหรือเส้นจิตใจนะครับเส้นแรกเส้นชีวิตนะครับจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมาลักษณะนี้ เส้นชีวิตนะครับตามตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ ถ้าเส้นชีวิตไม่ขาดนะครับ ไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่จะถือว่าชีวิตในราบรื่น แล้วก็เส้นชีวิตนี้นะครับยาวมาจนถึงข้อมือเนี่ยตามตำรับตำรานะครับเกี่ยวกับอะไรนะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ นะครับมีโอกาสนะครับที่จะ อายุยืนยาวนะครับอายุมากกว่า70 ปีขึ้นไปนะครับลักษณะนี้นะครับ ทีนี้นะครับถ้าเส้นไม่ดีเส้นชีวิตนะครับก็จะมีลักษณะเส้นที่ตัดขวางแบบนี้แหละ ก็ถือว่าชีวิตเนี่ยไม่ดี นะครับมีอุปสรรคนะครับหรือ ลักษณะเส้นที่วิ่งมาแล้วก็ขาดเส้นชีวิตขาดนะครับก็ให้ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุนะ ที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราได้นะครับ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นที่2จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมาลักษณะนี้เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นนะครับ สมองตามตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ เส้นสมองยิ่งยาวยิ่งดี ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับ ลักษณะเส้นที่2เส้นสมอง เส้นที่3นะครับอยู่ใต้นิ้วก้อย ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น ใจนะครับ หรือเส้นจิตใจ ใครมีลักษณะเส้นใจวิ่งเข้าหาเนินพฤหัส นะครับ ก็จะถือว่าดีนะครับ เป็นคนที่มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาไล่ในส่วนของเส้นวาสนานะครับ เส้นวาสนา2ก่อนนะครับที่ มีลูกศรชี้เข้าไป เส้นวาสนาที่2เนี่ยนะครับ เส้นนี้นะครับเกิดจากเส้นชีวิต ก็ตามตำรับตำรานะครับ เส้นวาสนาที่เกิดจากเส้นชีวิตนะครับ วิ่งตัดเส้นสมอง วิ่งตัดเส้นใจแล้วมาหยุดอยู่ตรงบริเวณนะครับ ใต้นิ้วกลางนะครับ หรือเนินเสา ลักษณะเส้นนี้นะครับ เขาบอกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เกิดจากการกระทำ ของตัวเราเองนะครับ ผลักดันนะครับจนสำเร็จนะครับ ซึ่งในส่วนของการพยากรณ์หรือทำนายทายทักเขาบอกว่า1นะครับ ความสำเร็จนะครับ ก็จะมีความสำเร็จนี่แหละเกิดจากการงานนะครับ การเงินแล้วก็ครอบครัวนะครับ ซึ่งเกิดจากความสามารถของคุณนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากความสามารถของเรานะครับ ที่จะผลักดันให้เกิดความสำเร็จ แล้วก็เส้นชีวิตนะครับ จุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุด 70 เส้นวาสนาขึ้นช่วงอายุ 35เนี่ยแหละ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากการกระทำของตัวเองนะครับ มียศมีตำแหน่งนะครับ มีเงินเดือนที่สูงนะครับ ที่เขาเรียกว่า มีการงานการเงินครอบครัวที่ดีนะครับ เกิดจากความสามารถของคุณนะครับ หรือเป็นลักษณะนะครับคนที่นะครับเก่งนะครับ ความสามารถเฉพาะตัวสูง อันนี้ก็คือเส้นวาสนา2ทีนี้ก็จะมีลักษณะเส้นวาสนา1นะครับ ที่เขียนไว้จะได้ไม่งงนะครับ เส้นวาสนา1ก็จะขึ้นบนในส่วนของลักษณะเส้น ใจนะครับ หรือเส้นจิตใจขึ้นไปตั้งลักษณะนี้แหละ อันนี้ผมให้ คำจำกัดความว่าเส้นวาสนา1นะครับ ลักษณะเส้นนี้นะครับ การพยากรณ์หรือทำนายเขาบอกว่าชีวิตสมบูรณ์ช่วงวัยชรานะครับ ชีวิตสมบูรณ์หมายถึงอะไรก็คืออายุนะครับของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะครับ 55 ปีนะครับ ก็จะเริ่มที่จะชีวิตสมบูรณ์ช่วงวัยชรานะครับ ข้อที่1 ข้อที่2เขาเรียกว่าสูงวัยมีความสุขสมหวังนะครับ อายุเรานะครับ เยอะๆนะครับ ก็จะมีความสมหวังความสุขนะครับ เพราะว่าอาจจะไม่มีหนี้สินนะครับ ข้อที่3นะครับเขาเรียกว่าทรัพย์สินมากมายนะครับ ข้อที่4นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานกตัญญู ลูกหลานกตัญญูในที่นี้หมายถึงอาจจะมีทรัพย์นะครับ ลูกหลานก็เลยเข้ามาอยู่ใกล้นะครับ สรุปอีกที่นึงนะครับ เส้นวาสนา2นี่ก็คือขึ้นจากเส้นชีวิต ความสำเร็จเกิดจากการกระทำของตัวเองนะครับ แล้วก็ จะมีความสำเร็จเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะครับ เกิดจากการกระทำของเรานะครับ เส้นที่2นะครับ เส้นที่อยู่บนเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยตั้งขึ้น อันนี้เส้นวาสนา นี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ สูงวัยนะครับ หรืออายุเยอะๆเนี่ยเราก็จะมีความสำเร็จสมหวังนะครับ มีทรัพย์สินบริบูรณ์ อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์นะครับ ในส่วนของ ลายมือนะครับ เส้นวาสนานะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ